จากลูกชาวนาสู่แรปเปอร์ซุปสตาร์กัมพูชา เขมรักษ์สุดเจ๋งคว้ารางวัลระดับนานาชาติ ตอนนี้วงการเพลงของประเทศกัมพูชากำลังมาแรงเลยทีเดียว งานนี้ถึงคิวของแรปเปอร์ชื่อดังชาวกัมพูชา เขมรักษ์เสรีมน เขมรักษ์ซีเรมอน เจ้าของเพลงฮิต Call Me Papa ที่มียอดวิวสูงมากกว่า 2,000 ล้านครั้งทั่วโลก ซึ่งเพลงนี้ถูกนำไป cover ใน TikTok มากกว่า 500,000 ครั้ง จนทำให้เกิดไวรัลไปทั่วเอเชีย จากกระแสไวรัลและความฮิตของเพลง Call Me Papa ของศิลปินหนุ่มชาวกัมพูชาชื่อดัง เขมรักษ์เสรีมน เขมารักษ์ซีเรมอน และความเพียรพยายาม ในการสานฝันเป็นนักร้องรวมถึงภาพลักษณ์ที่ดีงามของนักร้องดังทำให้ได้รับรางวัล International Famous Award จากงานมอบรางวัลเกียรติคุณนานาชาติ ภายใต้โครงการส่งเสริมคนดีมีคุณธรรม Moral Award ครั้งที่ 10 คุณธรรม คุณค่าแห่งบุคคลณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนากรุงเทพมหานครประเทศไทย ซึ่งการมอบรางวัลนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและเชิดชูเกียรติ องค์กรและบุคคลต่างๆ ซึ่งเป็นคนดีมีคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีจากทุกสาขาจากหลากหลายประเทศทั่วโลก เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนส่งเสริมการสร้างสรรค์ทำความดีและคุณธรรม ให้เป็นแบบอย่างที่ดี ในปัจจุบันและอนาคตต่อโดยเขมรักษ์เสรีมน เขมารักษ์ซีเรมอน ได้เปิดเผยความรู้สึกว่าขอขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ เพราะที่ผ่านมาได้ สร้างสรรค์ผลงานเพลงมามากมายกว่า 20 ปีด้วยความตั้งใจมุมานะทำให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกขอบคุณแฟนเพลงสำหรับการสนับสนุนและให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นสัญญาจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่แฟนเพลงและสังคม รวมถึงจะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปอย่างแน่นอน แรปเปอร์หนุ่มชาวกัมพูชาเขมรักษ์เสรีมน เขมารักษ์ซีเรมอน เป็นลูกชายของชาวนาที่มีฐานะยากจนในจังหวัดกำปงจาม แต่ด้วยความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง ทำให้เขามีความมุ่งมั่นสานฝันจนเป็นนักร้องได้สำเร็จ บวกกับความสามารถที่โดดเด่นและการประพฤติตัวที่ดีเป็นแบบอย่าง จนทำให้เขากลายหนึ่งในไอดอลที่ทรงอิทธิพลในประเทศกัมพูชาอีกด้วย